สวัสดีครับ พบกับเตียงนอนปรับระดับ เอ พี พี ครับ วันนี้เราขอนำเสนอรุ่น เอ พี สองศูนย์สี่ นะฮะ คราวที่แล้วนี่เราคุยกันไปแล้วเรื่องเตียงนอนปรับระดับรุ่น เอ พี สองศูนย์สาม นะครับ ตัวนี้ เอ พี สองศูนย์สี่ จะมีข้อแตกต่างกับ เอ พี สองศูนย์สาม บางส่วนนะฮะ สำหรับตัวที่นอนนี่เราจะใช้ที่นอนยางพาราเหมือนกันก็คือ ยางพาราแท้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ ครับ ที่แตกต่างกันก็คือตัว พื้นเตียง นะฮะ สำหรับตัวพื้นเตียงของ รุ่น เอ พี สองศูนย์สี่ ตัวนี้เนี่ย จะเป็นพื้นทึบนะครับ แล้วก็ เดี๋ยวเราเปิดตัวที่นอนขึ้นมาให้ดูก่อนนะครับผม ครับผม สังเกตเห็นข้อแตกต่างก็คือเป็นพื้นเตียงทึบนะฮะ ครับ แล้วก็บุด้วย ฟองน้ำแล้วก็ผ้านะครับเพื่อให้ความสวยงามนะครับ ตัวนี้การปรับการ control ก็เหมือนกันทุกอย่างนะฮะก็คือ ปรับยกเท้าแล้วก็ศีรษะได้ นะครับสำหรับตัว ศีรษะเนี่ยปรับยกได้ถึงเจ็ดสิบห้าองศา ตรงนี้จะน้อยกว่าตัว เอ พี สองศูนย์สาม อยู่นิดหนึ่งนะฮะตรงตรงบริเวณศีรษะนะครับ เดี๋ยวเราจะลองมาสาธิตกันนะครับ อันนี้ผมกดให้มันขึ้นพร้อมกันนะฮะทั้งด้าน ศีรษะแล้วก็ด้านปลายเท้านะครับ สังเกตว่า กดปุ่มเดียวนะฮะ คือจะขึ้นพร้อมกัน ตรงนี้จะใช้ในกรณีที่แบบว่าเราต้องการปรับในกรณีของมาถึงเราอยากจะรีบใช้นะก็สามารถปรับได้เลย หรือว่าจะแยกปรับเฉพาะด้านปลายเท้าก็ได้ นะปลายเท้านี่จะยกได้ถึง สี่สิบ องศานะครับผมนะ แล้วก็สำหรับตัวศีรษะที่เราบอกว่าปรับยกได้ เจ็ดสิบห้า องศา ตรงนี้จะไม่ถึง แปดสิบ องศาเหมือน ตัว เอ พี สองศูนย์สาม นะฮะ แต่คือ เราสามารถปรับให้มัน อยู่ในลักษณะที่เราพอใจได้นะฮะ ชอบนอนในระดับไหนก็ ก็หยุดนะครับผมฮะ ตรงนี้นี่ปรับสูงสุดแล้วนะฮะทั้งสองด้าน แล้วก็สังเกตอีกอย่างหนึ่งนะฮะที่คราวที่แล้วผมให้ดูหัวเตียงของ เอ พี สองศูนย์สาม ก็คือเวลาเราปรับขึ้นมาในระดับหนึ่งแล้วเนี่ย เอ พี สองศูนย์สาม จะมีพนัก ศีรษะ ปรับขึ้นมาหน่อยหนึ่งนะฮะ ตรงนั้นเราไม่ต้องใช้หมอนหนุน แต่ถ้าเป็น เอ พี สองศูนย์สี่ ตัวนี้นะฮะ เราอาจจะต้องใช้ หมอนในการ หนุนนิดหน่อยนะฮะเพื่อให้ศีรษะเราผงกไปด้านหน้า นะครับผม แล้วก็ข้อแตกต่างอีกอย่างหนึ่งของ เอ พี สองศูนย์สี่ ที่เพิ่มขึ้นมาก็คือ รุ่นนี้เขาเรียกว่าเป็นรุ่น Wall Hugger นะฮะ ก็คือสังเกตว่า เอ่อ เวลาปรับขึ้นหรือลงเนี่ย ตัวศีรษะหัวเตียงเนี่ยนะฮะ จะอยู่ชิดกำแพงตลอดนะครับ อันนี้ผมสมมุติตัวผมเป็นกำแพงนะครับผมฮะ ลองมาปรับดูกันนะครับ ตรงกำแพงตัวนี้เนี่ยจะสังเกตว่าเวลาเราปรับขึ้นลงนะฮะ เอ่อ ตัวหัวเตียงเนี่ย หัวเตียงเนี่ยจะอยู่ชิดกำแพงตลอดเวลานะฮะ ตรงนี้เราปรับลง อันนี้ เอ่อ รุ่นนี้เรียกว่ารุ่น Wall Hugger นะครับ ข้อดีของ Wall Hugger ก็คือ กรณีลูกค้าทำบุหัวเตียงไว้กับ เอ่อ ผนังนะครับผม นะฮะ ตรงนี้คือหัวก็จะไม่ ไม่ ไม่หนีจากตัวกำแพง แล้วก็อีกอย่างหนึ่งกรณีที่เราติดโคมไฟไว้ที่หัวเตียง แล้วก็ต้องการจะอ่านหนังสือนะครับ นะฮะ สังเกตว่าหัวเตียงจะไม่หนี ฉะนั้นเวลาเราอ่านหนังสือเนี่ย เราโคมไฟก็จะส่องมาที่ตัว ตัวหนังสือที่เราอ่านเนี่ย ตลอดเวลา นะครับ ครับผมฮะ
เหรอครับ
ต่อไปเรามาดูที่นอนต่อนะครับผม ที่นอนเนี่ยเดี๋ยวผมแกะให้ดูเลยนะครับว่าเป็น เอ่อ ที่นอนยางพารา ร้อยเปอร์เซ็นต์ ยังไงนะครับผมฮะ ครับ อันนี้คือที่นอนยางพารา ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะฮะ สังเกตว่า ตัวที่นอนเนี่ยมีความหนาถึง หก นิ้วนะครับผม แล้วก็ เอ่อ มีรูพุนทั้งหลัง ตัวนี้เนี่ยช่วยในเรื่องของการระบายอากาศ ระบายความชื้น แล้วก็ให้ความ เอ่อ กระจายน้ำหนักนะฮะ สำหรับผู้ที่มีปัญหาเรื่อง เอ่อ เรื่องภูมิแพ้นะครับผม นอนที่นอนแล้วมีพวก เอ่อ ไรฝุ่นเชื้อราอะไรที่มารบกวน ตัวนี้เราไม่ต้องกลัวนะครับ เพราะว่ายางพารา ร้อยเปอร์เซ็นต์ เนี่ยจะปลอดพวกเชื้อราแบคทีเรีย ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ กันนะฮะว่าตัวที่นอนเนี่ยเป็นยางพารา ร้อยเปอร์เซ็นต์ ยังไง แล้วก็รูพุน ทั้งหลังเนี่ยมันช่วยให้ เอ่อ เรารู้สึกสบายแล้วก็นอนสบายอย่างไรนะครับ ยางพารานี่เป็นยางพาราทั้งชิ้นนะฮะ ผิดจากผลิตจาก เอ่อ โม โมเดลนะครับผมเป็นยางทั้งก้อน นะครับ แล้วก็มาดูที่ตัวโครงสร้างเตียงนะครับ ตัวนี้จะบุด้วย เอ่อ ฟองน้ำให้สวยงามนะครับ ไม่จำเป็นต้องไปใส่เตียงอื่นนะฮะ สามารถที่จะไปตั้ง ใช้งานได้เลยนะครับผมฮะ เป็นโครงเหล็ก ทั้งหมดนะฮะแข็งแรง นะครับ แข็งแรงรับน้ำหนักได้ถึงหนึ่งร้อยสามสิบกิโลนะฮะ ตัวมอเตอร์รีโมทที่ใช้ในการควบคุมการทำงานนี่เป็นของเยอรมันนะครับผม มอเตอร์แล้วก็รีโมทนะฮะ เป็นรีโมทแบบหกปุ่ม ใช้งานง่ายครับผมฮะ ไม่ยุ่งยาก ตัวผ้าหุ้มที่เห็นเนี่ยจะเป็นผ้า แจ็คกาดอย่างดีนะฮะ ตัวนี้เนี่ยเมื่อเราใช้งานแล้วรู้สึกว่า มันเปื้อนหรือว่าต้องการเอาไปทำความสะอาดก็สามารถรูดซิปออกได้รอบเลยนะครับผม ครับ ตัวนี้รูดได้รอบนะฮะ ครับสามารถถอดไปซักทำความสะอาดได้ นะครับฉะนั้นเรื่องความ สกปรกหมักหมมที่ที่ที่นอนเนี่ยเราไม่ต้องกลัวนะฮะ ครับสำหรับเตียงปรับระดับรุ่น เอ พี สองศูนย์สี่ ของบริษัท เอ พี พี Board เราก็ขอแนะนำกันเท่านี้นะฮะถ้ามีรุ่นใหม่เข้ามาเราจะรีบนำมาเสนอท่านอีกเช่นเคยครับผมฮะ ขอบคุณครับ